เรื่องของชีวิตของเรานั้น เป็นไปตามความคิดความเข้าใจ การทำต่างๆนา ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถแล้ว ประโยชน์ในชีวิตของตนเอง ก็น้อยลงไป ฉะนั้นทางโลกก็ต้องมีการศึกษา มีการหาความรู้ ในเรื่องวิทยาการก็ดีวิทยาชีพก็ดี เรื่องของสังคมทั่วไป เพื่อว่าการวิทยุนั้น ต้องอาศัย เรื่องกิจการงานทั้งหลายทั้งปวง นำให้ผลประโยชน์ แล้วแต่ว่าจะเลือกเดินอาชีพอะไรวิทยาการอะไร แต่ถ้าว่าขาดเรื่องของ ศีลธรรมแล้ว อาจจะประพฤติบัติ ผิดศีลผิดธรรม บางทีอาจจะผิดกฎหมายไปด้วย เพราะชะตากรรมก็จะเปลี่ยนแปลงลงไปทำไม่ดี แต่เรามีศีลธรรมกำกับแล้ว ทางโลกก็ไม่ช้ำทางธรรมก็ไม่เสีย เมื่อมีคุณกำกับแล้ว ก็เป็นหลัก ที่เรียกว่า จะช่วยควบคุมหรือคุ้มครองเราเอง เพราะว่าหลักศาสนานั้น เป็นหลักสากล คือใครๆก็ไม่อยากเดือดร้อน ไม่ว่าศาสนาไหนหรือที่ไหน แต่การทำนั้นพุทธศาสนาบอกว่า ก็ให้ละบาป บาปคือความชั่วร้ายหรือความไม่ดีงาม ย่อๆคือโลภความหลง และก็ทำความดี มากมาย โดยย่อหรือว่าทานศีลภาวนา ลงท้ายก็เรียกว่าการที่เรา ยังละบาปไม่ได้ ทำความดีมาค่อยแก่กล้าเพราะอะไรจิตใจเราเนี่ย ที่ต้องมีการฝึกจิต มีการไหว้พระสวดมนต์ภาวนาบ้าง อย่างน้อยควบคุมกายใจของเรา ให้อยู่ใน ขอบเขตของ ระเบียบ กติกา กฎหมายศีลธรรม สำหรับตารูป ถ้าเป็นนี้แล้ว การทำให้ก็สมกับที่ว่า เราเป็นอะไร เป็นชาวบ้านก็ขอบเขตก็น้อยลง ระวังในเรื่องกฎหมาย แต่เป็นพระแล้ว ต้องระวังเรื่องกฎหมายตารูปหรือว่า เรื่องคุณงามความดี การต้องระวังด้วย ที่จะเรียกว่า เรา มีการฝึกควบคุมตัวเอง โดยเฉพาะตอนนั่งภาวนานั้น ตอนต้นเป็นเรื่องของการ ทำจิตให้สงบ ตอนปลายเป็นเรื่องพิจารณาตัวเองว่า วันเกินวันเกินร่อนไปร่อนไปนั้น เราได้ทำอะไรบ้าง เป็นบุญเป็นบาปดีหรือชั่ว เมื่อพิจารณาตัวเองแล้ว อะไรไม่ดีก็จะได้ควบคุมตัวเองลดละลง ให้จิตเราเข้มแข็ง อะไรที่ดีงาม เราก็ได้ทำเพิ่มขึ้น เสร็จแล้ว ปัญหาของเราและคนอื่น ก็จะลดลงไป มีแต่บุญเป็นกุศลมากขึ้น ทั้งการที่เรียกว่า นอกจากการสวดมนต์ แล้วมีการชี้แจงธรรมะนี้เล็กหน่อยเหล่านี้ ก็เป็นเครื่องสะกิดจิตใจ ให้นำไป พิจารณา อะไรที่ไม่ดีงามก็ปล่อยไป อะไรงามก็ทำขึ้นมา โดยจิตใจเรามีพลัง มีปัญญา ก็ทำให้เราและผู้อื่นนั้น มีการเจริญ ในแนวทางของศาสนายิ่งขึ้นไป อันด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและกุศลที่ทำนั้น ก็จะขอ ให้พรให้พ้นจากทุกข์โกโรคภัย อันตรายนาประการ และให้ประสบความสุขความสำราญโดยอายุวันนะสุขภาละ มีสติปัญญา มีสมาปฏิบัติ ปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาด้วยกันทุกคนเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังโรมหังเอปเมวะตเมจโต สัพเพโบเรนโตสังกปัน ยันโทปนารโรยะตามณิโชติระโส ยะถา วิวัชันโต นามาโรโควิ มาเนวะวันวันนา สุขิเนอายุ อาวิวัฏเน เนนามุโรยะ วะดันเน อายุวันโน โน มา รังกักตวะวุตรัตนัง รัง นังเนวะ ยุนะ โอระเร รา ตุ วาระเม โนมาโอมา ธรรมา อารานัง อาริรา อามาเร อา วัน ยันดุนนิมิตังอวมังคลัง โย ยา นา วะ ปา มุนทานุวา อินาสเมตุ ยันดุนนิมิตังอวมังคลัง โย ยา โย นุนิมิตัง อามา โห อา นุ นา เม นุขปัตตายเนโน โร โน โอโน เอ สัมมา ระมะ นุโมนันโต สัมมา สัม พุทธายะ เทระมัง ภา วนา อานันตุเว สาเววุ ตา นัน ปัจเจกานันตยัง อา เย อา มันนา สัพพะโส โตสัพพังโน อา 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 นิ สัพพังสุมังคลัง อา โน สัพพะ สัพพะ นุภาเวนะ โส นิ โอ สัพพัง มาหมด มาหมดขึ้นไปเลย มาหมดมาหมด
ต่อกัน